หนึ่งสองสามสุดเลย โอ้ยสู้คันใหญ่ไม่ได้ เริ่มตีตื้นแล้ว เลย ไหนจะสู้ไหว โอ้ยคันใหญ่ไปฉิวเลยคันเล็กเข็นแล้ว แซงแล้วแซงแล้ว ตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าคันใหญ่กับคันเล็กเนี่ยคันไหนจะแรงกว่ากันนะครับคันใหญ่จะเป็นมอเตอร์ สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ คันเล็กจะเป็นมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับแต่ว่าผมได้ทำการเพิ่มแบตเตอรี่จาก สอง ลูกเป็น สาม ลูกนะครับแล้วก็เปลี่ยนกล่องควบคุมด้วยครับก็เลยกลายเป็นมอเตอร์ สามสิบหก โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับแล้วก็คันนี้ทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนคันใหญ่ทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงช้ากว่าคันเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าคันใหญ่เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียมเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคันเล็กก็ยังเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วแบบเดิมๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะทดลองเอาสองคันนี้ไปแข่งกันดูนะครับว่าแรงต้นแรงปลายคันไหนจะทำได้ดีกว่ากันครับ รถหลังนะรถหลัง ไปเลย โอ้ยคันเล็กตามไม่ทันแล้ว รอด้วย คันใหญ่เร็วใช้ได้นะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวข้างหน้าโล่งนะบิดสุดๆไปเลย เอาเลย แล้ว บิดสุดไปเลย วันนี้ก็บิดสุดแล้วนะครับ เลยตามไม่ทัน บิดสุดไปเลยทางไปเลย อ๋อตามไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย รถหลังมารถหลัง ข้างหน้าเป็นแยก ไปรถตามมาชิดซ้ายให้เขาแซงไปก่อนให้เขาแซงไปก่อน นะครับ จะให้สัญญาณว่าบิดสุดก็สุดพร้อมกันเลยตอนนี้ไปออกตัวไปเรื่อยๆก่อน ออกตัวไปเร่งมากไม่ดี เร่งมากแบตหมดไวด้วย เอาสุดๆยาวๆสัก สักยี่สิบวิอ่ะ อืมประมาณนะ สักสิบกว่าวิก็ได้ หน้าหลังโล่ง อ่ะเต็มตัวนะถ้าบอกให้สุดก็เอาไปนะหนึ่งสองสามสุดเลย โอ้ยสู้คันใหญ่ไม่ได้ สู้ลิเธียมไม่ได้ เดี๋ยววัดกันที่ปลายครับ ยาวๆเลย อ่าเริ่มไล่กันได้แล้วครับเริ่มตีตื้นกันมาครับตีตื้น เริ่มตีตื้นแล้ว ยาวเลย ไปเลยบิดสุดเลย อย่าผ่อนอย่าผ่อน สุดยัง สุดยัง สุดแล้วเหรอ อ้าวแซงแล้วแซงแล้ว คันเล็กแซงแล้วครับ ปลายไหลครับคันเล็กแซงครับปลายไหลปลายไหล พี่ชายงงครับงง งงเลย ชะลอครับชะลอ <laughs> ชะลอครับชะลอ เออเห็นป่ะ คันเล็กปลายมัน ปลายมันไหลขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เออแต่แรงต้นรู้สึกจะสู้คันใหญ่ไม่ได้ ไอ้คันใหญ่ได้สามห้าแต่คันเล็กนี่ได้สามเจ็ด เออ เมื่อกี้ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ มันจะแซงได้หรือเปล่าเออได้ฮะเดี๋ยวข้างหน้ามี เดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้ามีทางโล่งๆเลย ไปขี่ไปเรื่อยๆก่อน แบตก็เหลือสูสีกันอยู่นะครับสูสีกันอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองเฉยๆ สั่นหรอก อันนี้ธรรมชาติมากเลย มีแต่ป่าล้วน เอาทางโล่งๆนะไปเรื่อยๆนะ นับหนึ่งถึงสามบิดพร้อมกันเอายาวๆเลยนะ หนึ่งสองสามไป โอ้ยสู้คันใหญ่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยบิดสุดแล้ว ไม่ทันครับ แบตลิเธียมแรงดีกว่าครับ เริ่มไล่ได้แล้วไล่ ไม่ทันนะ ไล่ไม่ทันครับทางระยะสั้นไปหน่อยไล่ไม่ทัน เบาเบาเบา ทางมันสั้นไปหน่อยเนาะ ต้องใส่ต้องไปเส้นเมื่อกี้ตรงต่อไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเส้นเมื่อกี้เดี๋ยวก็ไปเจอเส้นเดิม ไอ้ตรงนี้ยิ่งไม่ได้เลยลูกระนาดเพียบเลย งั้นขี่ไปเล่นๆก่อน อ๋อเหลือเฟือ อ่าอัดรอบสองกันไว้ เพราะไอ้นี้มันมันมันจะมี GoPro มันมี จี พี เอส เนี่ยบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น หรือจะเริ่มออกตัวเลยเหรอ
เออความยาวกลัวมันยังไม่ถึงอ่ะจะถึงปะล่ะ
ว่าไอ้นี้ยาวเลยยาวเลยปิดค้างเอาจนสุดโค้งเมื่อกี้ ที่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานตรงนั้นจำได้ปะ
อ๋อ
เอาตอนนี้บิดได้อีกยาวเลย
อ๋อจะถึงโค้งเอาเลยแล้วกันนะ
หนึ่งสองสามไป
เริ่มจากช้าก่อนใช่ปะ
ไปเลยบิดสุดไปเลย
เอาสุดเลยเหรอ
สุดไปเลย สุดไปเลย โอ้ย สู้ไม่ได้ครับ ไอ้จิ๋วโดนทิ้งห่างนะครับ สู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราวัดกันที่ปลายครับ ตอนนี้บิดค้างตลอดทั้งสองคันนะครับบิดค้างตลอด อัดยาวๆเลยครับ ยาวเลย เอาเริ่มไล่แล้วครับ เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ แซงได้ไหมแซงได้ไหม แซงไม่ไหว แซงได้ไหม เอาไล่มาแล้วไล่มาแล้ว เริ่มไหลมาแล้วเริ่มไหลมาแล้ว เฮ้ย แซงแล้วแซงแล้ว อ้าวแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วสุดแล้วสุดแล้ว แซงมาแซงมา ไม่ทันเหรอ เดี๋ยวคันเล็กแซงนะครับเล็กแซงปลายได้ครับแต่ต้นสู้ไม่ได้ครับ โอ้ย มัน อ่าทิ้งห่างครับทิ้งห่างประมาณสิบเมตร สิบเมตรได้เลยครับ สิบเมตรครับ อ่าชะลอแล้วครับชะลอครับ มันขี้หมาเต็มเลย ขึ้นไม่ไหว จักรยานไฟฟ้านี่แค่สิบกว่าองศาก็ขึ้นไม่ไหวแล้ว สิบกว่าองศาเท่านั้นแต่ว่า มันดูชันมากเพราะว่าสะพานมันยาวนะครับ
เอออะไรอ่ะ
เนี่ยมีที่กั้นมอไซค์อยู่ไง
อ๋อ
จักรยานไฟฟ้าไอ้นะคันใหญ่ไปไม่ได้แต่คันเล็กไปได้ คันเล็กรอดไปได้
อ้าว
คราวที่แล้วรอดไปเลย
อ้าวนี่ไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ดูเหมือนมันกว้างวะ
เฮ้ยลองดูดิเฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ
อ่ะลองเดี๋ยว นี่ก็ดูเหมือนกว้างนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออลอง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 
เอาเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะไม่ไม่ลองลองเลยเดี๋ยวลอง
ไม่ลอง
ค่อยๆถ้าไม่ได้ก็ถอยถอยหลังขึ้น
แต่มีความรู้สึกว่ามันกว้าง
เออคันใหญ่เหมือนจะไม่ได้นะเออแต่ไม่ได้ลองอ่ะ ถ้าได้ก็ดีดิ ถ้าได้ไปได้อีกยาวเลยนะ มีถนนอีกเพียบเลยอ่ะ
เอ้ยกูว่าได้
เอ้ยสูสีเนอะ
มีความรู้สึก เอ้ยไม่ ไม่แน่วะ
เนี่ยซ้ายอ่ะ อ๋อถ้ากลางไม่น่าได้เนาะ อ่ะลองแตะๆดูก็ได้ รอดมั้ย
ถ้ามึง
เฮ้ย
ได้เว้ย
เฮ้ยได้เหรอ
ได้เลย
เอาได้อ่ะ
ไอ้ข้างหลังติดป่ะ
เฮ้ยไม่ติดด้วย
อ้าวผ่าน
เอาเอาถือเอ้ยเข็นต่อเลยไปต่อเลย
ไปไหนอะ
ไปด้านนู้นเลย ไปได้ครับ ผมรู้คันใหญ่ไปไม่ได้ ไปได้เหมือนกัน ไปได้เหมือนกันครับ ต่อเลย เออไม่คิดว่าจะได้เนี่ย มาดูแล้วมันแคบ ไปลองแต่คันเล็ก อ้าวสบายแล้ว สนุกแล้วคันนี้ จอดดูแบตก่อนเดี๋ยวเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ร่มๆก่อน นี่เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คันใหญ่เหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ยวิ่งได้ไกล
เพิ่มแปดมันก็แรงขึ้นอีกวะ
อ๋อก็เกี่ยวนะ
อ๋อ
ไอ้คันใหญ่ สี่สิบแปด โวลต์ แต่ว่าใช้แบต สี่สิบแปด อยู่ตอนนี้
เออ
มันก็เลยไม่ได้กินกำลังมอเตอร์เท่าไหร่ มันก็ไม่ได้แรงขึ้น มอเตอร์ก็ไม่ร้อนเลย
อ๋อแต่
แต่คันเล็ก ยี่สิบสี่ โวลต์ไง มันมีแบตแค่สองลูก ไปเพิ่มเป็นสามลูก
เออ
กลายเป็น สามสิบหก โวลต์ มอเตอร์ก็เลยทำงานหนักขึ้นแต่แรงขึ้น กลายเป็นร้อน ร้อน ร้อนพอสมควรเลย
อ๋อ
คันใหญ่วิ่งยาวๆ ยังวิ่งยังไงก็ไม่ร้อน แต่ตอนแรกคันเล็กเนี่ย วิ่งอืดมากนะ ประมาณ ยี่สิบห้า วิ่งได้แค่ ยี่สิบห้า นะ สุดแล้ว
วิ่งเร็วๆไม่ร่อนเหรอวะคันเล็ก
เล็กร่อนสาย
น่ากลัว
บางคนบอกให้ไปใส่กันสะบัด
การสะบัดอะไรอ่ะ
กันสะบัดมอไซค์อ่ะ
ดีด้วยเหรอ
มีนะ ใส่แล้วไอเนี้ยแฮนด์มันจะแข็งขึ้นนะ มันจะเลี้ยวยากขึ้นนะ ถ้าเราปรับเดือดๆมันมันก็จะแข็งแข็งนิ่งนิ่งนิ่งๆอ่ะ
เออดิ
คล้ายๆพวกบิ๊กไบค์อ่ะ พอใส่ปุ๊บแล้ว นิ่งเลย เวลาตกหลุมอะไรมันจะไม่ไม่ไม่ส่ายนะ
เออเราเอาติดไอ้นี่ดิ
ไม่แต่ถ้าเราขับสองมือก็ก็ใช้ได้
อ๋อ
แค่เราเก่งนะ แต่ถ้าขับมือเดียวนะ ไม่ไหว วิ่งยี่สิบกว่าเริ่มส่ายแล้วสามสิบกว่านี่แทบเอาไม่อยู่
เออ ไอ้มันน่ารักดีเหมือนกันเลยทรงมันไอ้นี่ดีว่ะ
อันนั้นเหล็กเห็นไหมเหล็กแข็งแรงนะ
อืมอืม เท่าไหร่นะสี่พันกว่าเหรอ
ดูเหมือนเป็นท่อแป๊บ ไอ้คันนี้ เออประมาณสี่พันแหละ
อ๋ออ๋อไอ้นี่มันเจ็ดพันกว่า
อันนั้นเจ็ดพัน
อ๋อ
คันนี้สี่พัน
ต่างกันสามพันเกือบได้นี่สองคันเออ
เนอะ
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ
มันก็น่าคิดไง
ไอ้นี่
ดูเลยมันเหมือนเหล็ก เหมือนเหล็กถูกๆนะ เป็นเหล็กเลยแหละ
เออ
หนักๆ แต่ก็แข็งแรงอ่ะ
ดูแข็งแรงดีว่ะไอเนี่ยแต่งอะดูเท่เลยสวยดีไอเนี่ยมันแต่งดูไม่ได้ไม่ได้อะไรไอเนี่ยดูดี
เท่ ไอ้นั่นเหมือนรถแม่บ้านเนอะ
เฮ้ยแต่งดีแต่งมันเท่ๆเลยนะซิ่งอย่างเงี้ยนะไอเนี่ย
เคยไปใต้สะพานนี้บ้างอ่ะ เคยอ่ะ เนี่ยเป็นตรงเนี้ย ต้องมีรถผ่านมา
เฮ้ยรถมาแล้วมา
ได้ ยาวสักครึ่งโลถึงจะแซงได้ มันจะเข้าไงเนี่ย ต้องหมุนแนวตรงเนี่ยเฮ้ย โหต้อง
มันต้องตั้งลำตรง
ใช่ถ้าตรงพอดีเลย ไม่เอียงไม่ได้ คันเล็กเข้าได้ทุกรู มันได้สบาย
โอเค วัด
เล็กผ่านได้เลย นี่สะพานแค่สิบกว่าองศานะ
โอ้โห
แต่ชันดูมันชันเคยวัดแล้วสิบกว่าเอง ตอนบิดมันพุ่งน้อยกว่าคันใหญ่ป่ะ
เออเอออันนึงพุ่งกว่าตอนออกตัว
หรือว่า พุ่งกว่าใช่ป่ะ เอออันนี้บิดแล้วพุ่ง
ต้องรอรอบเพราะว่าหรือยังไงมันถึงจะขึ้น
อ๋อค่อยๆขึ้น
มันแบบไม่มันแบบไม่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันแบตตะกั่วธรรมดาอันนี้มันแบตลิเธียมอ่ะลิเธียมแพงกว่า มันก็อาจจะมีส่วนนะ
หรือว่าเปลี่ยนมันมีเฟืองอะไรพวกนี้ว่าเปลี่ยนเฟือง
ไม่นะมันเป็นมอเตอร์ไม่มีเฟือง ไอ้คันนี้ตอนที่เป็นแบตตะกั่วนั้นก็บิดเรื่อยๆอ่ะค่อยๆเออไปเรื่อยๆ พอเปลี่ยนเป็นลิเธียมปุ๊บ มันรู้สึก พุ่งกว่าเดิมอ่ะเรานั่งเมื่อยไหมล่ะ
ไม่เมื่อยนะสบาย
เหรอไม่เมื่อยเหรอ
กางขาได้ด้วยนะสบาย
อ๋อแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ น่าจะซ้ายข้างหน้าเนี่ยซ้ายมั้ง จำไม่ผิดนะ อ่าแข่งกันแข่งกันแล้วเออ เลย
เฮ้ยเดี๋ยวแซงที่หลัง
เลย
อ้าว
ไม่ได้หรอก
ไปเลย
ยังไงอ่ะ
โอ้
เนี่ยติดรออยู่เนี่ยติดรออยู่เนี่ย
ยแรงกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้ว
เออ
เฮ้ยติดแล้ววะ
โอ้ย
แข่งไม่ได้แล้วใหญ่แข่งไม่ได้แล้ว
มันแซงไม่ได้วะ เฮ้ยดูละหน้า
เฮ้ยลูกระนาด เอ๊ะ เดี๋ยวตรงลูกระนาดนี่ก็อัดขึ้นไปเลย
เอาแล้วอ่ะ
เลย อะไรก็คันใหญ่ ไหนจะขึ้นไหว คันใหญ่ยังไม่เคยมาลองโอ้โหคันใหญ่ขึ้นได้อะ เฮ้ยเฮ้ย คันใหญ่ไปฉิวเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้ยไม่ไหวแล้วเหรอ โอ้ยคันใหญ่ไปฉิวเลย โอ้ยแรงบิดดีมาก สุดยอดครับสุดยอด โอ้ยสบายเลยโอ้โห สบายเลยครับ คันเล็กไม่ไหวคันเล็กไม่ไหว คันเล็กเข็นแล้ว ไม่ไหวเหรอ
ต้องช่วยดันกลัวไหม
เหรอ
มันมันได้นิดนิดนึงอ่ะแต่ก็กลัวไหม
มันอืดแล้วเนี่ยอืดเยอะเลย
ใช่มันอืดแล้วเสีย
โอ้ ใหญ่แรงบิดดีมากบิดเฉยเลยอ่ะ
ปลอดใจ
โอ้ยไหลอย่างเดียวเลย โอ้ยเบรกก็ไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยเสียวยางลงไปในรูท่อ
อ๋อเขากลัวปิดไงปกติถ้ามอไซค์มันจะลอดด้านซ้ายขวาด้านนู้นด้านประตู
อ๋อนี่ก็ปิดหมดเลยอันนี้ก็ไหนถ้ามีเซ็นเซอร์อยู่นะสำหรับคนที่มีสติ๊กเกอร์ข้างหลัง เห็นป่ะเซ็นเซอร์เนี่ย ถึงจะผ่านได้
ใช่มันไม่ใช่ว่ามันมีเซ็นเซอร์แล้วมันเปิดเอง
ไปดีกว่า
เออเออใช่ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวคันนี้นะต้องเร่งส่งแต่ไกลเลยอะ แต่คันนั้นนะไปใกล้ๆก็ได้สบาย แล้ว แซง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  ไหวแล้ว ไหวแล้วต้องแรงแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ตายตาย มอเตอร์ไหม้พอดี ไม่ไหวแล้ว ลองฝืนครับฝืนฝืน ลองฝืนนะ ฝืนสุดๆแล้ว ถึงไหมเออ
เฮ้ยได้เว้ยแต่ต้อง
เอ้ยไหวไหว
เฮ้ยรถมา
โอ้ย ฝืนนี้มอเตอร์มีโอกาสไหม้นะเนี่ย
ให้รถไฟก่อน รถมา
รถมาโอเคหลบรถ
เออถ้าฝืนจะไหม้นะ
โอ้แต่ส่งมาแต่ไกลได้นะถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าขึ้นใกล้ๆมัน แรงส่งไม่มีมันขึ้นไม่ได้ แต่คันนั้นสบายเลยใช่ป่ะ
เออสบายเลย
เออ นี่นี่ปลายเร็วแรงกว่านะปลายแรงกว่าเลย แรงบิดไม่ดี
ลงไหวลงไหว
อ่ะปลายไหล ปลายไหลแบบไม่เบรกอ่ะ ปลายไหลแบบไม่เบรก ถ้าไม่มีลูกระนาดนะ ไปยาวๆเลย โอ้ยเบรกเบรกครับโอ้ไม่ไหว เร็วมาก ไม่เบรกไม่ได้อะเอาไม่อยู่ โอ้ แล้วครับแล้ว ตามคันใหญ่ไม่ทันครับปิดแล้ว ไปเลยแบตเหลือเฟือแล้วตอนนี้อัดเลย นี่ ไงก็ถึงบ้าน นี่แบตเหลือมาเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับโอ้ สุดยังปิดสุดยัง สุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอเอาแตกแล้วแตกแล้วแตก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  แตกเริ่มแซงไม่ไหวแล้ว แบตเหลือไม่ถึงเจ็ดสิบแล้ว แซงไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้ว แซงไม่ไหวแล้ว แบตมันอ่อนลงแล้ว แบตตะกั่วนะถ้ามันน้อยลงปุ๊บนะมันจะอืดเลย แต่ไอแบตเนี่ยคันใหญ่แบตลิเธียม แบตเหลือนิดเดียวเหลือน้อยมันก็ยังแรงอยู่ แต่ว่ามันนึกจะตัดก็ตัดเลยนะ แบตลิเธียมนะขับขับแรงๆอยู่นะ มันตัดฟึบเอาดื้อๆเลย ดับไปเลยอ่ะ มีวงจรป้องกันอยู่ไง มันก็ตัดดับไปเลย
แบตเตอรี่แพงไหมผมว่าถ้ามันลามปี
ต้องแล้วแต่ประเภท อย่างถ้าคันเล็กเนี่ยคันเล็กเนี่ยเป็นแบตตะกั่วธรรมดา เออถ้าถ้าประมาณปีกว่าก็พัง ก็ประมาณพันกว่าบาท พันสอง แต่ถ้าคันใหญ่เนี่ยสองพันกว่า แต่ตัวนี้วิ่งได้สามสิบโลวันนี้อัดเต็มที่สิบกิโล เหลือๆครับกลับบ้านได้สบาย ไม่ต้องกังวลว่า แบตจะหมดกลางทางนะครับ แต่ถ้าแบตที่วิ่งได้สิบกิโลนั้นอาจจะ รีบไปรีบกลับนะครับนี้อัดได้ยาวๆเลย